อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วใครที่รอติดตามชมอยู่นะคะตอนนี้ค่ะเตรียมตัวฟังให้ดีเพราะว่าช่วงนี้นะคะสุดสัปดาห์อากาศอุณหภูมิต่างๆบริเวณตอนบนของประเทศคือเหนืออีสานกลางตะวันออกจะลดลงเล็กน้อยรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็ไปผ่อนคลายความหนาวกันที่ภาคใต้นะคะแต่ภาคใต้ก็ต้องกังวลเรื่องฝนเหมือนกันดูข้อมูลกันค่ะจากแผนที่อากาศนะคะก็จะเห็นนะคะว่าพื้นที่ภาคใต้ในระยะนี้เนี่ยก็ยังคงมีฝนมีเมฆปกคลุมพื้นที่ดังกล่าวก็เนื่องมาจากว่าอากาศเย็นเนี่ยแผ่ลงมานะคะกดทับมาไล่นะคะไล่ความชื้นไล่ลมทำให้เกิดฝนภาคใต้ถ้าดูจากเส้นความกดอากาศเส้นสีแดงเนี่ยนะคะก็เป็นเส้นร้อนชื้นร้อนแห้งทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะขาดความชื้นนะคะเมื่อมีลมในทะเลเนี่ยนะคะมันปะทะกันก็ทำให้เกิดฝนลงมาได้แล้วก็มีข้อมูลมาว่าสักช่วงประมาณสักวันที่ 24-25 จะมีฝนตกหนักภาคใต้ต้องรอดูว่าเป็นพายุกรอวานหรือเปล่าด้วยนะคะแต่เพิ่งตื่นตระหนกแต่เฝ้าระวังให้ดีค่ะเพราะฉะนั้นดูฝนกันหน่อยว่าเช้าๆแบบนี้เนี่ยจะมีฝนช่วงประมาณกี่โมงพื้นที่ใดบ้างดูจากพื้นที่ที่มีสีฟ้าสีเขียวเนี่ยนะคะถ้าสีเขียวสีเหลืองสีชมพูนี่คือจะตกหนักหน่อยแล้วก็จะมีตกต่อเนื่องนะคะนับตั้งแต่แถบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองลงไปจนถึง3จังหวัดชายแดนเลยค่ะซึ่ง3จังหวัดบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะมีฝนตกค่อนข้างหนักขึ้นพื้นที่เสี่ยงภัยจะมีฝนตกค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือคลื่นนะคะสังเกตสีน้ำเงินเข้มค่ะก็คือคลื่นสูงประมาณ2เมตรห่างฝั่งออกไปบริเวณที่มีฝนตกหนักก็จะมีคลื่นสูงด้วยเพราะฉะนั้นระมัดระวังการเดินทางกันด้วยนะคะแต่ว่าใครค่ะอยู่แถบจังหวัดระนองนะคะแนะนำว่าไปเที่ยวผ่อนคลายความหนาวกันแช่น้ำพุร้อนกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาตอนนี้มีปัญหาค่ะก็คือเรื่องของการที่ชาวบ้านบางกลุ่มบางคนนะคะที่จุดไฟเผาตอสั่งข้าวก็ทำให้เกิดมลพิษขึ้นมาเราไปดูภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็ความกังวลใจกันหน่อยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าเป็น แนวยาวเลยค่ะพื้นที่สีดำตรงนี้ชาวบ้านเผาตอซังทำให้เกิดฝุ่นละอองฝุ่นพิษขึ้นมานะคะนี่คือที่จังหวัดนครราชสีมาก่อนหน้านี้ทางผู้นำหมู่บ้านพยายามประชาสัมพันธ์ให้ชาวไร่ชาวนาลดการเผาตอซังข้าวเพื่อลดปัญหาฝุ่นแล้วแต่ว่าบางคนนะคะก็ยังขัดขืนมาตรการนี้อยู่ทำให้ผู้ว่าเมืองย่าโมก็ต้องใช้ไม้เด็ดละค่ะตั้งรางวัลนำจับนะคะสำหรับคนที่แจ้งเบาะแสได้ว่าใครเป็นคนเผาตอซังข้าวและตออ้อยเนี่ยรับเงินไปเลย 5,000 บาทคุณผู้ชมฝุ่นเหล่านี้มันก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางเดินหายใจด้วยนะคะข้อดีของการไม่เผาตอซังข้าวเนี่ยนอกจากช่วยลดฝุ่นแล้วนะคะก็ยังทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่หลงเหลืออยู่ตามชายทุ่งเนี่ยนะคะ กลายเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีนั่นก็คือปูค่ะคุณผู้ชมเด็กๆออกมาหาปูนานะคะในช่วงหน้าหนาวซึ่งปูนามันมักจะจำศีลขุดรูอยู่ตามท้องทุ่งเป็นวิถีของเด็กอีสานนะคะจะไปขุดปูนามากินกันค่ะว่ากันว่าปูนาหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหรสชาติดีตัวอวบอ้นใหญ่มันๆนะคะรสชาติเข้มข้นกว่าช่วงฤดูอื่นๆด้วยเด็กๆบอกนะคะว่านอกจากจะได้เมนูอร่อยแล้วเนี่ยยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิตด้วย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถ้าจับได้เยอะน้องๆเอาไปขายได้เงินมาช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะก็เป็นวิถีชาวอีสานนะคะที่น่ารักน่าศึกษากันอีกแบบหนึ่งทำให้เด็กๆได้มีภูมิต้านทานแล้วก็ได้มีประสบการณ์ชีวิตนะคะแต่ก็แนะนำค่ะคุณผู้ชมสำหรับช่วงนี้นะคะใครอยากจะไป อาบน้ำร้อนแช่น้ำร้อนน้ำพุพรรังที่จังหวัดระนองก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะเขามีการให้บริการค่าบริการเนี่ยเพียงแค่20 บาทเท่านั้นเองนะคะก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจและที่สำคัญตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะวันนี้ลาไปก่อนดิฉันขอตัวไปแช่น้ำพุร้อนก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
บ่อาบน้ำเด้อบ่อาบน้ำเด้อแต่อายฮักเธอเด้อความจริงใจแขนสิแตกขาลายทำตายอายฮักไผฮักจริงเด้อ
โอ้โหน้ำพุร้อนน่าแช่เท้าแบบอุ่นๆนะ
อืม
สบายๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณชิสาด้วยนะครับ
แช่เท้าเสร็จแล้วนะเอาไข่ไปแช่ก็จะกลายเป็นไข่ออนเซ็นด้วย
นะฮะที่เดียวกับที่เราแช่เท้านะ
แต่ต้องแยก บ่อ แยกบ่อนิดนึง
เออ
แยกบ่อนิดนึงไอ้บ่อเท้ากับบ่อไข่แยกกันนิดนึง
ครับ
อ๋อเหรอ
เออ